สวัสดีครับ วันนี้โกเฟรมอยู่ที่ฟินแลนด์ วันนี้เราจะไปขึ้นเรือตัดน้ำแข็งนะทุกคนคือแบบสุดๆไปเลย
ตื่นเต้นค่ะ เต้นแบบอะไรควันออกปากเลยปะท่องเที่ยวรอบโลกทุกวันไม่ว่าจะใกล้ไกลเราไปด้วยกันทุกทางทุกฝัน
แฮ่ ทุกคนตอนนี้อยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วเรือออกเป็นที่เรียบร้อยนะ
นั่นเชียงใหม่บาหลีทานข้าวที่มุมเบอร์ลิน
ครับบรรยากาศสวยมากแล้วอยากจะบอกว่าหนาวมากๆเลยนะตอนนี้
วิ่งเล่นในสวนที่ลอนดอน
อยู่กลางทะเลอะทุกคนเนี่ยบรรยากาศ
โลกนี้มีเราให้ค้นหา จากเมืองไทยไปโตเกียว
เรียบร้อยแล้วนะครับได้ใบ certificate มาเป็นที่เรียบร้อยนะ
เดินเล่นในปารีส ชมพระอาทิตย์ตกที่ซานฟรานโลกนี้กว้างใหญ่ไม่มีวันเบื่อ
โอ้
Go เฟรมไปกับเฟรม ท่องเที่ยวรอบโลกทุกวันไม่ว่าจะใกล้ไกลเราไปด้วยกันทุกทางทุกฝัน
เอ้าทำไมไม่ถึงเหมือน เราจะเจอซานตาคลอสไหม นี่เจอเลยโอเคทุกคนไปกันเลยครับ อันนี้เป็นเรือทุบน้ำแข็งหรือเรือตัดน้ำแข็งที่เรากำลังจะขึ้นไปนะวันนี้จะพาวอล์กว่า ในการที่อยู่บนเรือตัดน้ำแข็งประมาณ3ชั่วโมงเนี่ย เราจะทำอะไรกันบ้างนะ คือแบบดีงามเนี่ยบรรยากาศรอบๆที่แบบว่าตอนนี้เป็นหิมะหมดเลยนะเป็นหิมะหมดเลย ใช่ครับอันนี้ช่อง <laughs> ลืมไปช่องพี่ฟ้าด้วยนะครับอันนี้ช่องโกเฟม แฟนพี่โรไดอารี่นะครับ
มีอยู่2 คลิป
<laughs> บูด้าครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับตื่นเต้นไหมครับการขึ้นเรือครั้งนี้
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นก่อน ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นแบบอะไรควันออกปากเลยปะ
แฮ่เอ
วันนี้เราจะไปไหนบอกสิ
<laughs> วันนี้เราจะไปไหนครับ
ทุกคนวันนี้เราจะไปขึ้นเรือตัดน้ำแข็ง
เย้ ใช่
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
เย้โอเค
โดดเรียนมาเพื่อสิ่งนี้
<laughs> โอเคทุกคนไปกันเลยเดี๋ยวไปเจอกันบนเรือนะครับ ขออนุญาตออกช่องโกเฟมด้วยนะครับ <laughs> โดดิมาตอนนี้ก็จะพาขึ้นเรือแล้วใครที่มานะผมแนะนำว่าต้องใส่รองเท้าที่มันกันลื่นหิมะด้วยนะครับ ก็จะลื่น ทุกคนตอนนี้อยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วเรือออกเป็นที่เรียบร้อยมุมนี้คือแบบ สุดยอดมันเป็นเรือตัดน้ำแข็งเรือที่แบบว่า เดินเรือแล้วเราจะพาทุกคนดูบรรยากาศรอบๆจริงๆแล้วตรงเนี้ย มันเป็นทะเลเลยนะแต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะทุกคน โคตรจะแบบหนาว ฟินแลนด์ฟินใจสุดๆไปเลยเดี๋ยวไปใส่ชุดสีส้มแล้วก็ว่ายน้ำปอบแปมกันเลยนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าจะเหมือน อะไรวะ เหมือน ปาต้องโก นะเหมือนปาต้องโก ไม่เห็นควันแล้ว
เอาเร็วๆพ่อ
โอเค ดูดิ ดูดิโอ้ โอ้ย โคตรจะหนาวเลยนะครับแหมตอนนี้ อันนี้คือที่เราจะใส่ชุดใช่ไหม ถ้าใครจะลงเขาก็จะให้ใส่ชุดตรงนี้ แล้วก็ลงไป ที่ ทะเลนะเป็นแบบนี้เลย เป็นชุดนี้นะ นี่คือเรือลำนี้นะครับ ที่เรา กำลังจะแล่นเรืออยู่ตรงนี้ อ้าวจริงๆแล้ววิวตรงนั้นก็สวยนะตรงเนี้ย เนี่ยที่เราจะไปตรงนี้ นี่ ดังแดงดังแดงอย่างนี้เลย
Welcome drink
สามารถแลกที่
น่าจะ
คาเฟ่ได้เลย
ใช่ไหม
เราจะกินอะไรดี
ก็มีอย่างเดียว
นี่ ทุกคนตอนนี้เรือจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศสวยมากแล้วอยากจะบอกว่าหนาวมากๆเลยนะตอนนี้ อยู่กลางทะเลอะทุกคนเนี่ยบรรยากาศ เราจะลงไปเป็นปลาตั้งโกดีไหมทำไมแบบผมหนาวจังเลย <laughs> โคตรหนาวเลย เอาไงดีเรา ไปกันต่อ โอ้จะหนาว อ๋อเป็นชุดแบบนี้ ชุดตะแนวตะแนว แล้วเขาจะถ่ายรูปให้เรา ใช่ Hi <laughs> เขาไม่ Hi เหรอ Thank you so much. ว้าว ไม่ได้ธรรมดาเด้อนี่ อันนี้น่ะเป็นใบ certificate ผมเด้อ
รถเราคันไหนอะ
ว่าเราคันไหน ตอนนี้ผมก็ลงจากเรือ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ใบ certificate มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปเราจะไปไหนกัน ไปกินข้าวกันนะครับ แล้วก็ไปกันต่อเลย เมื่อยแล้วเมื่อนี้ ปวดเอวอ่ะ เมื่อกี้ลงน้ำแล้วก็ปวดเอวเลย ผมก็งงว่าทำไมผมปวดเอว ผมไม่ได้เด้งในอะไรในน้ำสักหน่อย หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปที่หมู่บ้านอะไรสักอย่าง เป็นหิมะเขาแกะสลักเป็นหิมะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเลยนะครับ อาวิรดาสไลด์มาเลย
หนึ่งสองสามมาเลย
โอ้ ปังมาก
คนแก่ก็เล่นได้นะคะการันตี แฉไปหมดแล้วค่ะ ดูได้ลุ้นลุ้นลุ้น
ชันมากเลยนะเนี่ย
เอาทำไมไม่ถึงเหมือนพี่ระดาเลย ทำไมมาถึงนี่
เกมมันผีเปล่า ดิ Are you
เอาเสื้อคืน <laughs> ทำไมถึงไกลจังเลยอ่ะ
เอารู้ยังไงเนี่ย
<laughs> ลุกยังไง เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างก็คือ ตูดเปียก ขอบคุณค่ะ มันตูดเปียก
ไปเจอกันที่หมู่บ้านซานตาคลอสไปกันเลย
เย้ เหลือรถคันเดียวไหนบอกว่ารีบ <laughs> รีบนะคุณว่า เข้ามาข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาคือมืดตื่นแท้ อันนี้เขาจะทำเป็นแบบคล้ายๆโบสถ์คริสต์ผมตกใจหมด <laughs> ผมตกใจหมดกำลังพากเสียง เดี๋ยว ทำไมมันดูแบบว่า อ๋อนู่นไง ฟ้าสไลเดอร์นี่ยาวคัก ดากเปียกพอดีเด้อ ดากเปียกเด้อจ้าเด้อจะพาพี่โกเฟรมนะไปสไลเดอร์บ้านหิมะ มันค่อนข้างที่จะ
นัดกันอยู่กลางสไลเดอร์
แล้วก็เลยมาเจออยู่ขังเด้งดึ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 ง มาพี่เฟรมพาไปเมื่อกี้ไปสำรวจมาแล้วโอเคไหม
ใจทำไม
เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปแล้วขึ้นบันไดโคตรยาวแล้วก็ให้คุณแม่ไปอ้อมไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
บ้านผีสิงเลย
อ่ะล็อกบูด้าเข้าไป
อันไหน
คนเนี้ย <laughs> น่าไม่กล้าเข้ามาเมื่อกี้ผมตกใจพี่เก๋
ไปค่ะทุกคนไปดิน้ำไปดิ
ใช่
บ๊ายบายโอเค
ไปเดี๋ยวพี่พาขึ้นมาเดี๋ยวให้คุณแม่ไปรอตรงนู้นแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ
โอเค
Are you ready?
Yes.
Go! โอ้ เอาไม่ไปอ่ะ <laughs> ไม่ไปอ่ะบูด้า เป็นไงเราเมื่อกี้สไลเดอร์ลงมา <laughs> สวยเซ็กซี่สวยเซ็ก
จะได้อีกครั้งทางไหนอ่ะ
ไม่อ่ะหนูขึ้นไปแล้วก็หนูเลี้ยวซ้าย <laughs> ว้าว
เอาอีก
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 เหรอ
หมดรอบแล้วจ่ายมา2 เหรียญ
หมดแรง
ขอคนผัก
หมดแรงแล้ว โอ้ no no
ไปเรื่อย
ฮ่า ไปนอนแล้วนะ นอนฮ่า
เย
ขอกปี้ขอกปี้ขอกปี้
้
โอ้ยลืมกดถ่าย
ลืมกดถ่าย <laughs> ลืมกดถ่ายทุกคนสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านซานตาคลอสนะครับ อ้าวไปไหนแล้ว
ด้าทั้งช่องเธอเลยนะด้า
ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านซานตาคลอสนะเดี๋ยววันนี้ผมมาถึงเยือนซานตาคลอสแล้วผมจะเจอซานตาคลอสไหมไปดูกันเลยไปนะครับ เดี๋ยวมาเปิดคลิปให้พี่เฟรมหน่อย
วันนี้เราจะอยู่ในหมู่บ้านแซนนะคะ
หมู่บ้านซัน เราจะเจอซานตาคลอสไหม
เจอ
นี่เจอเลยโอเคทุกคนไปกันเลยครับไปกันเลย
ไปค่ะ
<laughs>
ดูนู่นสิ
โห Jingle bell jingle all the way
มันมีทุกประเทศ
อ้าวเหรอ
มันมีประเทศไทยไหม มันชื่อว่าประเทศไทย ฟินแลนด์ฉันเจอประเทศฟินแลนด์
ไหน One two three อ่ะ One two three
ของผู้คนก็หรอ
One two three
ถ้ารูปเดี่ยวๆอ่ะพี่เฟรม
One two three
ตาหิมะไหมน้องเทพไปถ่ายรูปกับตุ๊กตาหิมะปะ
น้องเทพมานี่ก่อนน้องเทพ น้องเทพครับ
เทพ
Come on come on come on เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมานี่ เร็ว เดินมาใกล้หน่อยเร็วเดินมานี่เร็วครับ ทำไมต้องเดินเหมือนตุ๊กตาหิมะล่ะเร็วทำไมต้องเดินอย่างนั้นอ่ะ
Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way.
บรรยากาศเหมือนมาแบบ เดือนธันวาอีกรอบนึง ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเลยโคตรโคตรเหมือนอ่ะ มี snow ที่แบบ snowman บรรยากาศดีมากแต่ค่อนข้างที่จะ หนาวเหมือนกันนะครับทุกคน
What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle
หนาว
all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
หมู่บ้านซานต้าสัน ใจ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way.
ไปเดินดูปะ
Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
เนี่ยวันนี้ปิดนะเสียใจ ทุกคนครับเมื่อกี้ผมเดินไปที่ว่าจะไปขึ้นกวางเรนเดียร์ที่แบบมันลากเลื่อนใช่ไหมวันนี้มันปิดเนี่ยสงสัยกวางไม่สบาย <laughs> หนาว เย็นปาก พูดไม่ได้แล้ว <laughs> เย็นหูด้วย <gasps> ลืมวันที่ปิดหูอ่ะไปรถก่อนได้ไหม ไปรถไปที่ปิดหู จะเดินไปรถก่อนแบบนึง รถจอดไหนอ่ะ
ขนาดมือเนี่ยยังเย็นเลยอ่ะใส่ถุงมืออ่ะ นี่
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring,
แสนตาแสนเตอ
making spirits bright.
อ่ะ
What fun it is to ride and sing sleighing songs tonight. Jingle
มุมเดิมกลับไปกลับมาอยู่
จริงๆได้มุมนี้ก็จบแล้วไม่ต้องไปแล้ว
Jingle bells,
บันไดเดินด้วย
jingle all
บูด้า
ฟินแลนด์ EP 1 นะครับ เราก็เริ่มต้นกันที่เรือตัดน้ำแข็ง อยากจะบอกว่าเป็นเรือที่สนุกมากแล้วก็ Amazing มากๆ จากน้ำแข็งก็สามารถ ล่องผ่านน้ำแข็งได้ดีมากๆเลย แล้วบรรยากาศวันนั้นคือดีมากๆเลยวิวสวยและทุกคนที่ไปด้วยก็แฮปปี้มากๆ หลังจากนั้นเราก็ไปที่หมู่บ้านหิมะกันแล้วก็ไปทานข้าวเที่ยง หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเราก็ไปที่แล้วเราก็ไปกันต่อที่หมู่บ้านซันตาคลอสเป็นอีกเมืองที่อบอุ่นเอ้ยเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อบอุ่นมากๆเลยนะครับ ได้เห็นบรรยากาศของซานตาคลอสแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของเหมือนเรากลับไปเดือนธันวาช่วง Merry Christmas เลยนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางมาห้องอาหาร แล้วก็ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปยังหมู่บ้านอีกูเพื่อดูแสงเหนือในคืนนี้ ให้ทุกคนติดตามนะครับ Go Frame ไปกับเฟรมว่าเราจะเจอแสงเหนือ EP ต่อไปไหมครับ